หลังจากที่พูดถึงในส่วนของการรีไอดีไปแล้วนะครับกับเกมที่กำลังจะเปิดตัวให้เราเล่นกันในวันที่ 7 นี้นะครับผมนั่นก็คือ Jujutsu Kaisen Phantom Parade นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวละครต่อไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่นะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสงสัยอยู่นะครับว่าเฮ้ยเราจะเล่นตัวไหนดีตอนเกมเปิดนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมาแนะนำในส่วนของตัวละครหลักๆเลยแล้วกันนะครับที่นิยมใช้เล่นกันในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะว่ามันจะมีตัวไหนเนี่ยที่ถูกใจเราบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยมีบอกด้วยนะครับผมก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่เติมเงินมือถือเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก Genshin Tower หรือแม้กระทั่งเกมอย่าง Jujutsu Kaisen เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับเรื่องของตัวละครเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการนำ patch เข้ามาของเซิร์ฟเรานะครับผมเพราะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยจะเข้ามาก่อนมาหลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรีวิวเป็นแบบว่าเซตๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบตัวไหนและคิดว่าเอ้ยตัวนี้มันน่าเล่นเนี่ยก็สามารถหยิบเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวกันนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวละครมันมีเยอะมากๆเลยนะผมจะหยิบมาแค่ประมาณสัก 4-5 ตัวแล้วกันนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองไปจับจ่ายใช้สอยกันดูนะบางทีอาจจะเปิดได้ตัวที่ดีกว่านี้ซึ่งก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่มาตั้งแต่ตัวสีก่อนแล้วกันคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีสีอยู่ตรงขอบๆด้านบนใช่ไหมครับพวกสีเขียวสีฟ้าสีแดงหรือว่าสีเหลืองอะไรพวกนี้ผมก็จะแนะนำเป็นเซตสีแล้วกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการดูด้วยเพราะว่าบางตัวละครเนี่ยมันมีเรื่องของตัวยูจิอย่างเงี้ยที่เป็นพระเอกเนี่ยมีทั้งหมด3ร่างเลยนะครับอย่างเงี้ยมันก็ดูเยอะเกินไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเน้นในส่วนของสีเพื่อให้ง่ายต่อการดูด้วยนะเวลาเราไป reroll เนี่ยเราจะได้เลือกถูกด้วยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยมาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวแรกกันก่อนดีกว่านะครับผมตัวแรกเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับยูจิร่างนี้ทำไมถึงต้องเป็นยูจิร่างนี้นะครับเพราะว่าอีก2ร่างเนี่ยผมมองว่าด้วยความที่ตัวเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยมีแค่นิ้วสุคุนะอย่างเดียวนะครับผมเนี่ยเห็นไหมด้านล่างเนี่ยแต่ว่าร่างนี้เนี่ยมีอีก2เซตนะครับที่เป็นพวกการเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่มสาย damage ด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นพวก skill passive ด้านล่างอย่างสุคุนะอย่างเงี้ยตัวนิ้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะช่วยในเรื่องของเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยก็จะให้การต้านทานพิษนะครับแก่ตนเองนะแล้วก็จิตวิญญาณแก่ตนเองด้วยนะครับผมตรงนี้นะมันก็จะเพิ่มในส่วนของตัวการป้องกันเนี่ยมาให้แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองด้วยนะครับในกรณีที่แบบว่ามันมีเรื่องของ damage สั่งตายอะไรประมาณนี้คือแบบว่าใกล้ตายแล้วก็จะมีเรื่องภูมิคุ้มกันมานิดนึงและอาจจะต้องเสียเวลาให้ฝั่งศัตรูเนี่ยตี turn ต่อไปนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะร่วงนะอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีการเสีย turn กันเกิดขึ้นนี่แหละข้อดีของนิ้วสุคุนะนะครับผมส่วนอันนี้เนี่ยยิ่งหนักใหญ่เลยนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการโจมตีต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโจมตีศัตรูตัวเดิมซ้ำๆนะครับความเสียหายเริ่มต้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 15% ขึ้นอยู่กับจำนวนการโจมตีด้วยนะสูงสุดเนี่ยคือจะไม่เกิน 55% นะครับแล้วก็จะมีทักษะที่สร้างความเสียหายในการโจมตีหลายครั้งเนี่ยถือเป็นการโจมตีในครั้งเดียวไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่คือเซตการโจมตีต่อเนื่องของยูจิร่างนี้นะ และสุดท้ายนะครับก็คือตรงนี้หากเลือดของพันธมิตรนะครับไม่รวมตัวเรานะตัวเรานี่ไม่เกี่ยวนะครับผมเอาแค่เพื่อนของเราอย่างเดียวเลยต่ำกว่า 40% นะครับเราก็จะได้ในส่วนของการเพิ่มแรงดึงดูดการโจมตีให้กับตัวเองด้วยเหมือนเป็นการยั่วยุศัตรูซะมากกว่านะครับแล้วก็ลดความเสียหายให้กับตนเอง 25% ประมาณ1 turn ด้วยกันนะครับแล้วก็จะฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมแต่ว่ายูจิเนี่ยน่าจะเป็นสายแท้งจัดๆเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะ skill นี้รู้สึกเหมือนจะเป็นการโจมตีที่สร้างความเสียหายกับศัตรูระยะประชิดนะครับผมอันนี้ก็เป็นการโจมตีธรรมดานะเรียก turn นะครับแล้วก็จะไม่เสียค่าพลังวิญญาณด้วยนะครับผมที่มันเป็นตัวสีฟ้าๆเนี่ยมันเขียนว่า0เห็นไหมครับอันนี้ก็สามารถโจมตีได้ปกติทั่วไปทีนี้เนี่ย skill ที่2ก็จะเป็นการเสียพลังวิญญาณแล้วนะครับผมแต่ว่า skill นี้จะเป็นการสร้างความเสียหายระยะประชิดประมาณ280หน่วยนะครับถัดมาเนี่ยคือ skill ที่3นะครับผม skill นี้ก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างความเสียหายอีกแล้วแต่ว่าจะเยอะกว่า skill 2อีกนะครับประมาณ 362.5% นะแล้วก็จะเพิ่มเกจพิเศษอีกประมาณ 10% ด้วยให้กับตนเองแล้วก็พันธมิตรที่อยู่ด้านหลังอีก2 turn ด้วยกันนะครับผมและสุดท้ายเนี่ยก็คือ skill นี้นะ skill นี้จะเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพอีกแล้วนะแต่สร้างแรงมากเพราะเป็น ulti นั่นเองนะครับประมาณเกือบจะ 1,000% เลยทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะมึนงง1 turn นะครับผมอัตราการติดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 76% นะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์ของใครหลายๆคนนะครับผมถ้าใครที่ชอบยูจิเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะอยากให้พระเอกมันเก่งบ้างในเกมเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นตัวนี้ได้เลยนะครับถัดมาตัวที่2กันบ้างนะครับตัวที่2ผมก็จะพูดถึงทางฝั่งของเมงูมิกันบ้างนะเมกุมิเนี่ยจะมีทั้งหมด2ร่างนะครับที่คนเนี่ยนิยมเล่นกันก็จะมีร่างหมาป่าตัวนี้กับอีกร่างหนึ่งนะครับที่เป็นร่างทางฝั่งของการเรียกกบมาดูหน้าตาโกรธเกรี้ยวมากเลยนะแต่ร่างนี้เนี่ยผมมีอยู่ซึ่งเป็นร่างในการใช้ดาบเป็นพิเศษนะครับก็คือจะใช้ดาบตัวเนี้ยในการโจมตีนั่นเองนะผมก็เลยจะมาแนะนำในส่วนของร่างนี้เป็นหลักเลยนะครับความสามารถพิเศษเนี่ยใน skill เสริมจะไม่มีนะครับผมซึ่งต่างจากเมงูมิร่างหมาป่าตัวนี้นะมันจะมีทั้งในส่วนของการป้องกันแล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมาดูในส่วนของ skill กันบ้างดีกว่านะครับอย่าง skill แรก skill นี้นะครับผม skill นี้เรียกได้ว่าไม่ต้องใช้ในส่วนของตัวพลังวิญญาณเลยนะครับในการกดใช้นะจะเป็นการต่อสู้ระยะประชิดด้วยนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 180.5% ต่อศัตรูที่เราเลือกด้วยนะครับผมจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทักษะพลังเวทที่ใช้อยู่นะครับแล้วก็จะเพิ่มความเสียหายมากขึ้นด้วยถึง 99% เลยให้กับศัตรูที่เลือกด้วยเหมือนกันนะประมาณ3 turn ด้วยกันนะครับความเสียหายเนี่ยก็จะทวีคูณมากขึ้นไปต่อกันที่ skill ที่2นะครับ skill ที่2เนี่ยจะเป็นการไล่ผีแบบต่อเนื่องนะอันนี้ก็เป็นระยะประชิดเหมือนกันอยู่ที่ประมาณ 195% นะครับผมและ skill ที่3นะครับก็คือ skill นี้รู้สึกว่าจะใช้พลังวิญญาณเยอะเหมือนกันนะ skill นี้ก็เป็นการโจมตีระยะประชิดอีกแล้วนะครับผมแล้วก็จะต้องใช้ Shadow Garden ด้วยนะครับเพื่อทำการเพิ่มโบนัสการโจมตีอะไรพวกนี้ขึ้นไปนะครับผมส่วนใหญ่แล้วนะสุดท้ายเนี่ยก็คือ skill ulti นั่นเองนะครับผม skill ulti อันนี้เนี่ยของตัวเมงูมิร่างนี้เนี่ยจะเป็นการขยายพื้นที่นะอยู่ที่ประมาณ4รอบนะครับเพิ่มภูมิคุ้มกันในการโจมตีให้กับตัวเองแล้วก็จะเพิ่มเกจพิเศษเนี่ยให้กับพลังคำสาปด้วยนะครับหลังจากที่ตัว effect skill เนี่ยสิ้นสุดลงนะประสิทธิภาพการใช้งานของคำสาปเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับผมแล้วก็ พวกเทคนิคการโจมตีระยะไกลเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายมากขึ้นถึง 1,000 กว่าเลยนะถ้าใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยคำเดียวว่าไม่ควรพลาดเลยนะอันดับแรกเนี่ยก็จะมีเรื่องของ Passive Skill ด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็น skill ช่วยเพื่อนมากกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าทีมของเราเนี่ยได้รับการโจมตีแล้วถึงขั้นแบบว่าร่วงไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับการโจมตีนั้นเนี่ยจะไร้ผล 1 ครั้งนะครับผมต่อการต่อสู้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้มันมี 3-4 turn เนี่ยเราก็มีโอกาสร่วงได้อยู่ดีนะครับจะสร้างความเสียหายให้กับตัวเองเนี่ยที่ประมาณ 10% ของ HP ด้วยนะส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม skill นี้ก็จะมีโอกาส 20% ถ้าเกิดเราเริ่ม turn ปุ๊บจะเป็นการฟื้นฟูเลือดของตัวเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% ด้วยนะครับสำหรับ skill แรกของตัวน้องแซลมอนเนี่ยมันมีความโดดเด่นยังไงกันบ้างนะครับ skill นี้มันก็เป็นการโจมตีแบบเลือกเหมือนเดิมนะครับผมเป็นการโจมตีธรรมดาทั่วไปเลยของ skill แรกแต่ละตัวนะจากเท่าที่ลองแปลดูนะครับรู้สึกเหมือน skill นี้จะมีข้อดีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะและ skill ต่อไปนะครับก็คือ skill นี้เนี่ยก็จะเพิ่มจำนวนความเสียหายแตกหักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ1ครั้งนะจะสร้างความเสียหายแบบรุนแรงเลยประมาณ 263.7% นั่นเองให้กับศัตรูที่เราเลือกนะครับและ skill ที่3เนี่ยในกรณีที่เราเสียเลือดจากการโจมตีของตัวเองนะครับก็จะเป็นการฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองด้วย 23.1% และ skill สุดท้ายนะครับผมเป็น skill ulti นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเป็นรุนแรงเลยนะอยู่ที่ประมาณ 1,147% นะครับผมแล้วเราก็จะโดน damage คืนมาอยู่ที่ประมาณ 12.0% นะตรงนี้นะครับผมซึ่งก็อาจจะมีอันตรายด้วยเหมือนกันแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะเรามี skill 3ในการฟื้นฟูเลือดของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นคล้ายๆแบบว่าข้อดีข้อเสียนะครับและตัวต่อไปนะครับก็คือทางฝั่งของตัวนี้เลยนะนานามินหรือนานามิที่เรารู้จักกันนะครับผมเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนเนี่ยชอบเหมือนกันนะครับเริ่มจากเรื่องแรกเลยถ้าเกิดว่าเราเริ่ม turn ที่ 9 นับตั้งแต่เริ่มการต่อสู้นะครับจะฟื้นฟูพลังคำสาปของตัวเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30% แล้วก็ฟื้นฟูเกจพิเศษด้วยอีกประมาณ 200 นะครับแล้วก็เพิ่มสูตรเวทมนต์อีกประมาณ 30% อย่างเช่นในส่วนของ skill แรกเนี่ยก็จะเป็นการรวมพลังโจมตีนะครับแล้วก็เป็นการโจมตีประชิดสัดส่วนใหญ่นะอยู่ที่ประมาณ 75.2% เท่านั้นนะครับผมส่วน skill ที่2เนี่ย skill นี้ดีหน่อยนะครับผม skill นี้จะเป็นการเพิ่มอัตราคริอยู่ที่ประมาณ 83.3% นะอันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ4 turn นะครับแล้วก็ความเสียหายจากการเบรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 83% เหมือนเดิมเลยนะครับเท่ากันเดะเลยนะและ skill ที่3เนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายรวมอยู่ที่ 200.14% นะครับอันนี้ก็เป็นการโจมตีระยะประชิดเหมือนกันไม่มีอะไรมากมายนะครับผม สุดท้ายเนี่ยก็คือ skill ulti นั่นเองนะครับ skill ulti ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแรงมากขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 480% แล้วก็โจมตีได้ถึง 8 ครั้งด้วยนะครับแต่ตัวนี้จะต่างจากตัวระดับ SR หน่อยนึงนะครับผมตัว SR เนี่ยมันจะมีเรื่องของการ buff พลังโจมตีใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับผมคือเน้น damage pure ๆไปเลยและมาถึงตัวสุดท้ายนะครับ Peak Time Event ของเรานั่นเองนะก็คือพี่โกโจซาโตรุในร่างของการเบิกเนตรนั่นเองนะครับผมตัวนี้นี่คือโหดกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับผมซึ่งถามว่ามันแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีงบประมาณเยอะแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่ง SSR แบบเลือกเนี่ยเราสามารถเลือกตัวนี้ได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีอยู่ในตู้ที่เราเลือกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสุ่มเอาจากตู้นี้นะอย่างความสามารถของตัวพี่โกโจเนี่ยอันนี้คือเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยให้การล่าถอยเชิงกลยุทธ์แก่ตนเองประมาณ7 turn นะครับและ skill ต่อไปก็คือ skill นี้นะเวทมนต์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับจะทำให้การโจมตีเนี่ยไร้ผลแก่ตนเองด้วยเหมือนจะบล็อกการโจมตีของศัตรูนะครับอันนี้ไม่รู้ว่ามันได้ทุกครั้งหรือเปล่านะส่วน skill แรกของตัวโกโจเนี่ยจะเป็นการโจมตีประชิดนะครับมีความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 421.1% นะครับผมแล้วก็มีโอกาสติด critical ด้วยนะเป็น critical ใหญ่นะครับนี่แค่ skill ธรรมดานะครับผมไปดู skill ที่2 skill ที่2จะเป็นการป้องกันแทนและ skill นี้จะเป็นเรื่องของการเพิ่มความเสียหายที่ได้รับเนี่ย 30% ให้กับศัตรูที่เลือกอยู่ที่ประมาณ2 turn นะครับแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับข้อเสียเนี่ยคือเพิ่มความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยนะอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับ skill นี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของเพิ่มจำนวนความเสียหายจากการแตกหักนะน่าจะเป็นสถานะเบรกนะครับ 100% จากเท่าที่แปลดูนะถือว่าเป็น damage ที่รุนแรงมากเลยต่างจากตัวนี้นะครับโกโจตัวนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองนะเห็นไหมจะมีการบิดขี้เกียจนะครับตรงนี้ก็จะได้ buff พลังโจมตีไปด้วยและส่วน skill สุดท้ายนะครับผม skill นี้ก็เป็น skill ที่ใครหลายๆคนชื่นชอบนะครับผม skill นี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายต่อศัตรูทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000% เกือบๆจะ 2,000 นั่นแหละมันห่างไปแค่1เท่านั้นเองนะครับผมเรียกได้ว่าระเบิดพลังนั่นแหละครับถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกก็หยิบโกโจตัวนี้มาใช้กด ulti ปึ้มเดียวเท่านั้นแหละจบเลยครับผมหลักๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้นะส่วนใครที่คิดว่าตัวอื่นน่าจะดีกว่าก็สามารถหยิบไปใช้ได้นะครับเพราะตัวมันเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นพี่บราเธอร์นะครับผมได้ทั้ง2ตัวเลยนะหรือแม้กระทั่งทางฝั่งของไอบาระที่ผมไม่ได้พูดถึงด้วยนะครับตัวนี้นะหรือจะเป็นพี่หมีก็ได้นะครับมี2ร่างมีร่างแบบธรรมดากับร่างที่โกรธขั้นสุดนะครับผมก็เลือกใช้ได้เลยนะส่วนในเรื่องของการ์ดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พูดถึงในเร็วๆนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยเนี่ยมันจะมีตัวลูกศรตรงนี้อยู่ด้านบนนะครับเราสามารถกดดูได้นะตรงนี้มันเป็นเลเวลใช่ไหมแล้วเราก็แค่มาดูในส่วนของตรงนี้นะครับผมที่มันขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลือกการ์ดที่เน้นป้องกันก็จะมีตรงนี้เห็นไหมครับพวกการ์ดบางตัวที่เราใส่เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการโจมตีช่วยในเรื่องของการป้องกันด้วยแต่ก็ดูเรื่องเวลด้วยนะครับแล้วก็ boost ในส่วนของ ulti ให้เราด้วยไหมอะไรประมาณนี้ครับก็จะช่วยเราได้เยอะเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ